สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พบกับแซ่บคักๆ พาม่วนนี่แหละครับมื้อนี้สิมีเมนูหยังมานำเสนอติดตามเบิ่งครับพี่น้อง รับรองว่าเด็ดมื้อนี้ มาครับบัดนี้พี่น้องเดี๋ยวเราสิมาปรุงแจ่วกัน พริกผงใส่ลงไป พริกป่นนะครับ เอาแบบแซ่บนัวไปเลย ตามด้วยข้าวคั่วครับพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดแบบ ไอ้นั่นเด้อพี่น้อง เฮ็ดแบบเปรี้ยวเด้อครับบ่ได้เฮ็ดขม พอดีหาเพียว่าซั่น ผงนัวพี่น้อง ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายก็แซ่บคือเก่า ใส่ส่ำใดก็แซ่บส่ำนั้น น้ำปลาพี่น้อง ใส่ลงไปครับ เนี่ยโบ้ยขมอำลำ โอ้ยนั่นเปรี้ยวอำลำ บักนาวครับพี่น้อง เฮ็ดเป็นสูตรเปรี้ยวครับมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดเป็นส้ม บ่ได้เฮ็ดเป็นขม จั่งใด บากมื้อนี้ เดี๋ยวเอาน้ำซุปใส่จักหน่อยเด้อพี่น้อง น้ำต้มร้อนเรานี่ล่ะ มันอุตัวอุตัวจักหน่อย พอได้ตุ้ย แซ่บๆ ชิมเบิ่งอะ แซ่บครับพี่น้อง เนี่ยครับ เดี๋ยวเราเอาน้ำซุปใส่จักหน่อย มาครับพี่น้องมื้อนี้มีเมนูอันนี้ครับพี่น้องนี่ คันแทนาครับลวกจิ้ม กับ30กลีบสีขาวครับมื้อนี้ เฮาเน้นลวกไปก่อนนะครับพี่น้องช่วงนี้โรคมันหลายเนาะ สิมากินแซ่บๆให้พี่ให้น้องเบิ่ง แล้วก็มีบักแตงครับนี่ แตงกวา แล้วก็ผักกาดครับนี่ หูบคำละต้นคำละต้นเลยนี่ใหญ่แล้วครับปลูกมา
Wow.
หาผักที่เราปลูกเองนะพี่น้องบ่ต้องไปซื้อครับกินง่ายๆ บ่ต้องไปหาผักหยังให้มันยากหรอกกินส่ำที่เรากินได้นะพี่น้องเนาะ ปลอดภัย ช่วงโควิด เอาอันนี้ก่อนเลยครับนี่ ตุ้ยคำใหญ่ๆครับ เนี่ยถ้าเราเฮ็ด มันสิได้แบบนี้พี่น้องเราเฮ็ดแบบ โอ้ตัว
Oh no!
ตัวละคำตัวละคำเลยพี่น้อง เนี่ยครับ รู้เท่านั้น กินอยู่ไสก็แซ่บครับพี่น้อง มากิน อยู่ไร่อยู่นาจั่งซี้แซ่บเดะ เนี่ยมันสิได้อูตัวจั่งซี้ครับ จัง นี่แหละพี่น้องเอ้ยผลผลิตเรา เฮ็ดเองกินเอง เด้อพี่น้องเอ้ย ทั้งบ้าน สุผู้สุคน โอ้เกือบหลงพี่น้อง แนวจวดแนวจวดโอ้ข้าวข้าวสมพรแต่ข้าว ข้าวเดียวเบิด ขาดบ่ได้เด้นี่พี่น้อง กินกับเนื้อเนี่ยครับคือเก่า สองซาวกับน้ำผึ้งคือเก่าพี่น้องบ่ทันเบิดดอก น้ำผึ้งเหลือหลายอยู่ มาครับ จวด สุดเท่านั้น กินกับเนื้อวันนี้เว้ยเข้ากันไปยัง น้องเอาไปเฮ็ดกินเด้อพี่น้อง ใส่หมูหลายมันสิแซ่บ อันนี้เอาไป ยำก็แซ่บกันเด้ คันแทนา ตุ๋ยคำยังไงพี่น้อง แล้วน้ำสีเหนียวจังหน่อยเลยพี่น้องลองซอยบางๆมานี่ แซ่บอีหลีพี่น้อง มื้อละเป๊กสองเป๊กพอพี่น้องอย่าไปกินหลายมันสิเมา กินพอกินข้าวแซ่บนี่นะ แซ่บ บ่ตัวเด้อพี่น้อง นี่ ลวกกินง่ายพี่น้อง แจ่วเปียกก็สิขมอำลำ นี่ก็ขมนี่ก็เปรี้ยวสูตรเปรี้ยว ในการ ลวกก็ใส่ข่า ใส่ ตะไคร้พี่น้องใบมะกรูด มันจั่งบ่คาวครับ ลวกคราวเดียวเด้อพี่น้องอย่าลวกโดนมันสิแข็ง เอาพี่น้อง คือตอนเดียวแล้ว โอ้แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย สุดเท่านั้น ครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง สิมีเมนูหยังก็ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกด Subscribe เด้อครับ รอติดตามเมนูใหม่ๆของแซ่บคักๆ พาม่วนได้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากไว้นะครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ